สวัสดีแฟนคลับของ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งทุกท่าน คลิปนี้ มาริโอ้มอเตอร์ มีรถสวยมาแนะนำที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย แต่แฝงด้วยความดุดัน นั่นก็คือ MITSUBISHI TRITON MEGA Cab สองจุดห้า GLX ปี สองพันยี่สิบ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่แบบ Big Minor Change สภาพภายนอกของคันนี้เรียกได้ว่าออกจากศูนย์ป้ายแดง ไร้รอยขีดข่วนสภาพสี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดดเด่นด้วยไฟหน้ารูปแบบใหม่โปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี กระจังหน้าที่ออกแบบให้เข้ากับรูปของกันชนหน้า ตัดด้วยเส้นสายโครเมียมและไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และสายไฟรีที่มีความลงตัวสวยดุดัน ระบบช่วงล่างเดิมไม่มีการดัดแปลงแน่นกระชับไม่มีรั่วซึม มาพร้อมกับล้อเวลขนาด สิบแปด นิ้ว หน้ากว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว หลังกว้าง สิบจุดห้า นิ้ว โดดเด่นด้วยน็อตสีแดง ภายในห้องโดยสารออกแบบโทนสีดำตัดกับสีเทาให้มีความสปอร์ตดุดันยิ่งขึ้น คอนโซลหน้าดูหรูหราใช้วัสดุระดับเกรดพรีเมียม ระบบเครื่องเสียงจะเป็นแบบหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว ปุ่มปรับเสียงเรืองแสงสีแดง รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ระบบทำความเย็นจะเป็นแบบแมนนวลที่ใช้งานง่ายแบบเตาแก๊สใช้ได้สะดวกสบายเข้ากับทุกคน ไฟส่องแผนที่ที่สามารถแยกเปิดปิดได้พร้อมช่องเก็บแว่นตาขนาดใหญ่ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน แน่นกระชับไม่ลื่นมือ หน้าปัดเรือนไมล์มาพร้อมกับจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว เรือนไมล์เรืองแสงสีแดง คันนี้มีเลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับผู้ที่ต้องการครอบครอง MITSUBISHI TRITON MEGA Cab สองจุดห้า GLX ปี สองพันยี่สิบ นี้ สามารถจับจองได้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น พิเศษยิ่งขึ้น จ่ายเงิน หนึ่งพัน บาท รับรถไปขับใช้งานได้เลย มั่นใจไปกับสุดยอดบริการหลังการขายด้วยการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู สูงสุดนานถึง สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร บริการ เอ็ม เอส ไอ ที่คอยดูแลให้คุณปลอดทุกค่าใช้จ่าย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่ารถของคุณจะแบตเสื่อมน้ำมันหมด รถติดลม เรียกใช้บริการช่วยเหลือของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องทางการติดต่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาริโอ้มอเตอร์ ดอท เน็ต Facebook Mario Motor รถสวยลำดับที่หนึ่ง TikTok Mario Motor ดอท เน็ต ไลน์ แอด แอส ไอ Mario Motor ต้องมีแอดด้วยนะ ไอ จี Mario Motor ดอท เอ็ม เค ที YouTube Mario Motor รถสวยลำดับที่หนึ่ง เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ชมรถสวยๆในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้ สำหรับวันนี้ทีมงาน Mario Motor ต้องขอขอบคุณทุกท่าน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ